องค์เนี้ยพี่เปิดที่เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนี้ผมเปิดไว้ สามห้าสามหนึ่งห้า
สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ใช่ครับตั้งตั้งไว้ตั้งไว้
ตั้งไว้
ตั้งไว้
ยังไม่รวมต่อแสดงว่าผมต่อได้ใช่ไหมองค์นี้
ยัง ต่อได้ต่อได้ครับต่อได้นิดหน่อยต่อได้ครับ
ต่อได้ สองแสน
ต่อได้ครับ
สองแสน สวัสดีครับวันนี้พบกับผมแมนไฟฟ้าครับวันนี้ผมมาที่หาดบางแสนนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างเดินทางใกล้จะถึงแล้วครับผมได้นัดพี่ท่านหนึ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะมาเช่าพระพระที่ผมจะเช่าวันนี้นะครับเป็นพระนิรันตรายแห่งเมืองกำแพงเพชร เชื่อว่าพี่ๆน้องๆนะครับได้ฟังผมพูดแค่นี้ก็รู้แล้วว่าผมจะมาเช่าพระอะไร แต่เราไปดูกันเลยครับว่าวันนี้ผมจะไปทุบพี่คนนี้หรือว่าพี่เขานะครับจะมาทุบผม แต่วันนี้ มีหกหลักแน่นอน ไปดูกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมก็ จะมาเช่าพระของพี่เขานะครับซึ่งเป็นพระปลอดภัยนะครับ
บล็อกสอง
บล็อกสอง
อ่าใช่ครับเรียนบล็อกสอง
นิรันตรายแห่งเมืองกำแพงเพชร องค์นี้นะครับ นี่ก็เป็นสภาพพระ เดี๋ยวผมขอชมก่อนนะครับพี่
ได้ได้ครับ เหรียญบล็อกสองสร้างสองพัน เป็นเนื้อปากก้า
สองพันองค์
ใช่
องค์นี้ก็ค่อนข้างสวยเลยน้ำทองฉ่ำๆเลยพี่
ใช่ครับ ใช่องค์นี้ถือว่าอยู่ในสภาพสวย ผิวน้ำทองยาขัดครบสูตรพระไม่ผ่านการใช้เลยครับ องค์จริงผิวผิวดีนะ
องค์จริงผิวดีในรูปเขาเหมือนเหมือนไม่ค่อยชัดหรือว่าไม่แน่ใจว่าถ่ายไม่ชัดหรือเปล่าหรือหรืออะไร
ผิวดี ใช่ใช่ครับ
องค์นี้ค่อนข้างสวยเลยครับ
องค์จริงก็ ดูง่าย จมูกจมูกดี
จมูกเป็นสัน
ใช่ครับ
มีรอยยาขัดเดิม
ใช่ยาขัดเดิมองค์นี้
โอเคเดี๋ยวผมขอ
นี่นี่วิ่งมาจาก สมุทรสาคร
มาจากสมุทรสาครเลยพี่
โอ้โห
ผมหลงไปอีกหลงไปศรีราชา จะมาหาดบางแสนไม่รู้
ลงไป สามสิบกิโล
ไกลเลยครับ
มาไกลถือว่า
ไปกับ
ใช่เพราะศรัทธาคำเดียวเลย
ศรัทธาคำเดียวเลยครับ
คำเดียวเลย
หลวงพ่อวิบูลย์
วิ่งมาสองร้อยกิโลมาเพื่อมาเช่าพระ
ใช่ครับ
ครับผม
ก็มาเช่าองค์นี้เลย
ส่วนตัวผมก็ว่าองค์นี้ถือว่าสวย แล้วก็หา หาปัจจุบันนี้หา หาค่อนข้างยากแล้วครับสภาพนี้ส่วนมากอยู่กับลัง
หลังใหญ่ๆหลังคนมีตังค์
ส่วนมากอยู่กับลังเพื่อนลังคนมีตังเขาเขาก็ไม่ค่อยขาย
เพราะว่าเขาผลิตน้อยด้วยหายากมาก
ใช่ครับสร้างสองพันแล้วก็ส่วนมาก คนสมัยก่อนอ่ะเขาก็นิยมเอามาคล้องกันแล้วครับพระมันเลยสึกไปซะเยอะ สภาพใช้อะไรเงี้ย
เอ่อแล้ว องค์นี้ครับพี่
อันนี้เป็นเหรียญดาวเทียมเนื้อนวะ
เหรียญดาวเทียม
ใช่ครับเนื้อนวะ ผิวหิ้งผิวเดิม
เหรียญดาวเทียมเขากันว่าต้องมียันขาดเท่านั้น
ต้องเป็นต้องเป็นต้องเป็นเหรียญแบบนี้เท่านั้นครับ
ครับถ้า
ยันขาด
ถ้ายันไม่ขาด
ยันไม่ขาดเป็นยันใช่ยันเต็มนี่ก็คือเป็นเป็นพระเก
พระเกแน่นอนเนื้อนวะ
สากลเล่นกันเฉพาะบล็อกนี้ครับ เนื้อนวะ ยันขาด
องค์นี้นะครับสภาพ ยันขาด ค่อนข้างคม
ใช่องค์นี้ ไม่ผ่านการใช้ก็ว่าได้
หูเหรียญเดิมๆ
ใช่ครับเดิมเดิมเขาเรียกว่าอะไรเดิมยันห่วง
เดิมยันห่วง
ภาษาภาษาพระเขาว่าเดิมยันห่วง
ห่วงยังอยู่
ห่วงยังอยู่
<laughs> ผมถามก่อนเลย องค์นี้พี่ปล่อยเท่าไหร่ครับ
องค์นี้ องค์นี้ผมแบ่งให้แล้วเอาหกพันห้า
หกพันห้า
หกพันห้า อยู่ในพระ อยู่ในเกณฑ์สวยอย่างนี้สวยเลยเดิม
จริงๆพระเขาค่อนข้างสวยนะพี่
ใช่สวย
แต่ผมต้องบอกก่อนเลยผม เดินทางมาค่อนข้างไกล
อ่า แล้ว เดี๋ยวผมแบ่งให้ราคาพิเศษแล้วกัน
<laughs> ถ้างั้นผมขอต่อแล้วกันห้าพันได้ไหมครับ
ผมแบ่งให้ห้าพันห้าแล้วกัน
ห้าพันห้า
ห้าพันห้าแล้วกันเพราะว่าราคานี้ผม ไม่มีกำไรเลย แบ่งให้เพราะว่า เดินทางมาไกล
ครับได้ได้
เดินทางมาไกล
โอเคขอบคุณครับพี่องค์นี้
เดินทางมาไกล
องค์นี้นะครับเป็น
แบ่ง
ดาวเทียมนวะยันขาด พี่เขาปิดให้ผมที่ห้าพันห้านะครับ สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์
สภาพสภาพสวยเลยแบ่งให้ราคาออกต่อได้ออกต่อได้ครับราคานี้ราคาเบาๆ
ออกต่อได้ ต้องขอบคุณพี่มากครับ ได้ข่าวว่าลังพี่มีพระบล็อกหนึ่งค่อนข้างเยอะ
บล็อกหนึ่งก็มีอยู่ไม่กี่เหรียญครับมีอันนี้อันนี้เป็นอันนี้ครับบล็อกหนึ่ง
องค์นี้บล็อกหนึ่ง
บล็อกหนึ่งเหรียญนี้ถือว่าสวย สภาพนี้ ในวงการมีไม่กี่เหรียญครับ แล้วราคาเล่นหากันปัจจุบันค่อนข้างสูง หลายแสน
คม
ใช่
คมกริบเลยพี่
ผมเหรียญเหรียญเหรียญนี้ถืออยู่ในเกณฑ์สวย
องค์นี้พี่เปิดที่เท่าไหร่ครับ
เหรียญนี้ผมเปิดไว้ สามห้าสามหนึ่งห้า
สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ใช่ครับตั้งตั้งไว้ตั้งไว้
ตั้งไว้
ตั้งไว้
ยังไม่รวมต่อแสดงว่าผมต่อได้ใช่ไหมองค์นี้
ยัง ต่อได้ต่อได้ครับต่อได้นิดหน่อยต่อได้ครับ
ต่อได้ สองแสน
ต่อได้ครับ
สองแสน
สองแสนเนี่ยน่าจะยังไม่โดนไม่โดน
ไม่ไหวไม่โดน <laughs> โอเคครับ
ทุนมาเกินครับทุนมาเกิน
ถ้างั้นเอาไว้ก่อนครับพี่
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน แล้วก็ องค์นี้ องค์นี้บล็อกหนึ่งเหมือนกัน
อันนี้บล็อกหนึ่งอันนี้บล็อกหนึ่งครับ นี่
แต่
บล็อกหนึ่งอะส่วนมากสภาพ สภาพพระจะค่อนข้างค่อนข้างใช้เป็นพระที่เขาใช้มา ใช้มานานแล้วครับแต่คนสมัยก่อนอะ
อันนี้นะครับก็เป็นพระนะครับพระสภาพใช้ อันนี้เป็นบล็อกหนึ่ง หนึ่งในหนึ่งพันองค์นะครับ
ใช่สร้างพันองค์ คนสมัยก่อนเขาก็นิยมเอามาคล้องกันหรอครับสมัยก่อนเขาคล้องแบบไม่เลี่ยมอ่ะ
คล้องแบบไม่เลี่ยม
พระเลยสึกหมด
พระเลยสึกหมดเลย
พระเลย หาสวยๆปัจจุบันนี้เลยน้อยครับมีน้อย เพราะคนสมัยก่อนเขาก็ศรัทธาหลวงปู่ครับ เอาไปคล้องเอาไปอะไรกันสึก
องค์นี้ก็เจริญสีน้ำทองท่วมๆนะครับ
นี่เป็นเหรียญเจริญศรีปีสองห้าหนึ่งห้า สร้างห้าพันเหรียญ
องค์นี้ผมหยิบขึ้นมา คิดว่าชุบทองมา
องค์นี้ผิวน้ำทองผิวน้ำทองใช่
<laughs> ไม่ได้ชุบ ผิวน้ำทอง
ผิวแบบนี้นี่วงการเขาเรียกว่าสวย
องค์นี้พี่เปิดแพงไหมครับ
อันนี้ผมเปิดไว้หมื่นปลายๆพร้อมทอง
หมื่นไปๆเอางี้ดีกว่าผมถามเลยพระที่ผมดูไว้อะองค์เนี้ยพี่เปิดเท่าไหร่
ใช่
บล็อกสอง
เปิดไว้ แสนห้า
แสนห้า ผมอาจจะมีต่อรองนิดนึงนะพี่
ได้ได้เลยครับได้เลย ต่ออย่าเยอะ
อย่าเยอะ <laughs> ก็ องค์เนี้ยผมดูแล้วก็ค่อนข้างสวยเลยแล้วก็ มีความคมน้ำทองโอเคเลย ผมต่อแสนนึงได้ไหม
แสนสามห้าแล้วกัน
แสนสามห้า
แสนสามห้าเพราะว่าใจก็ยังเสียดายอยู่ตรงนี้
อ๋อ อันนี้พี่ได้มานานนะครับองค์นี้
สภาพ ได้มาอยู่กับผมประมาณสามสี่เดือนแล้วครับ
อืม
ใจก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรแบบยังรักอยู่
ใจยังรัก
สภาพนี้หาหายากครับ
ใจยังรักตัดไม่ขาดแต่ต้องแต่จำใจต้องปล่อย
แต่แต่แต่วันนี้ก็โดนต้องจบแล้วครับวันนี้
วันนี้ต้องจบ เอางี้ แสนสองหมื่นห้าพันได้ไหม องค์นี้
เอางี้แล้วกันคำเดียว
คำเดียว
แสน สองหมื่นเก้าพัน
ก็ยังยังนิดนึงแล้วพี่
ใช่ครับเพราะว่า ตรงนี้ ไม่ใช้เรือไปไหนนี่มีคนจีบแน่นอนครับตรงนี้
เอางี้พี่ถือว่าแบ่งให้น้องเลยไหม แสนสองหมื่นหกพันไป แบ่งให้น้องไปใช้
ได้ได้
ได้ ขอบคุณนะพี่ขอบคุณครับ
เพราะว่า เออเขาเรียกว่าอะไรแบบ เราไว้ซื้อขายกัน ซื้อขายกัน
องค์นี้นะครับพี่เขาก็ปิดให้ผมนะครับที่หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ดูดูค่อนข้างสวยเลยองค์นี้ ดูตำหนินะครับด้านหลัง อ่าด้านหน้า น้ำทองช่ำๆ สภาพเหมือนเหมือนชุบทองมาเลย
สภาพเหมือนเพิ่งปั๊ม
<laughs> แล้วก็องค์นี้ องค์นี้ปิดที่ห้าพันห้านะครับ สององค์
องค์นี้นี่ต้องบอกว่า ชอบมาก แบบนี้ แต่ก็คุยกันแล้ว ตกลงแบ่งให้กันแล้วก็ก็ต้องแบ่งให้ครับ ชอบมากเดี๋ยวนี้ ก็ ถ้าเกิด อยากออกหรืออะไรเงี้ย ทักหาผมได้เลย
เอามาปล่อยคืนได้
เดี๋ยวนี้ได้เลยผมก็เสียดายเหมือนกัน
<laughs> ได้ราคาเท่าเดิม
ก็ค่อยคุยกัน
<laughs> ตอนนี้นะครับผมปิดพี่เขานะครับไปที่สององค์
สองเหรียญ
สองเหรียญ
แบ่งให้ไป
ซึ่ง ต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้ มาทุบพี่เขาครับ
ใช่ครับมาทุบผมวันนี้
จริงหรือเปล่าครับพี่ผมก็รู้สึกผมก็รู้สึกเจ็บๆอยู่นะ
จริงครับมาทุบผม ใช้คำว่ามาทุบของหวงผมดีกว่า
มาทุบ
มาทุบของรักของหวงผม
อ่าโอเค
ใช่ก็คือ สวยอ่ะใช้ว่าสวย
ก็เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวดีกว่าเพราะว่า พี่เขาก็เป็นเป็นลังนะครับเป็นลังพระปลอดภัยเมืองกำแพงเพชรเลยวันนี้ได้มาเช่าหากันเดี๋ยวให้พี่เขาฝาก
อ่า ก็
แนะนำตัวไว้
ถ้าเกิด หลวงพ่อวิบูลย์ หลวงพ่อเขาเรียกอะไรหลวงพ่อ ทั่วไปเรียกหลวงพ่อสว่างอุตตโรหรือฉายาท่านก็ อุตตโรนะ ชื่อเต็มท่านก็ ท่านเจ้าคุณวิบูลวชิรธรรม ก็ถ้าสนใจก็ติดติดต่อผมได้หรือ มีเพื่อนๆในวงการเยอะแยะครับที่เล่นสายนี้
อืม
แต่ถ้าเกิดถ้าเกิด Facebook ส่วนตัวผมก็คือปลื้มปิยวิทย์
โอเคอันนี้ก็ต้องฝาก
ส่วนตัวผม
เข้าไปติดตามฝากเข้าไป อุดหนุนพี่เขาหน่อยนะครับพี่เขาก็เป็นสายตรงหลวงพ่อสว่าง
ก็ ไม่เข้ามาเช่าก็ยินดีครับปรึกษา
โอเคครับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณพี่มาครับ
ใช่ขอบคุณมากที่ที่เดินทางมา
ได้
ก็ขอบคุณมากที่เดินทางมาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมโอนเงินก่อน
ได้ได้เลยครับ
อ่าพี่บัญชีอะไรนะครับ
กสิกรครับกสิกร
กสิกร เลขครับพี่
เก้าศูนย์หก สองหนึ่งหก
เก้าศูนย์หก โอเค
อ่าเข้าแล้วครับ
โอเคเข้าไหมครับพี่
เข้าแล้ว
โอเคครับ นี่ต้องขอบคุณพี่อีกรอบนะครับครับโอเคครับ
ใช่ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
วันนี้นะครับก็ทำการปิดทั้งหมดด้วยกันสองเหรียญนะครับ เหรียญแรกคือเหรียญปลอดภัยบล็อกสอง จำนวนการสร้างทั้งหมด สองพัน เหรียญเนื้ออัลปาก้าไม่ชุบนิกเกิลนะครับ ได้ปิดที่ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาทและในส่วนของเหรียญถัดมานะครับก็คือเหรียญ ดาวเทียมเนื้อนวโลหะ ยันขาด จำนวนการสร้างทั้งหมด ห้าพัน เหรียญ ปิดที่ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ